พอลอกคลองมาถึงช่วงนี้นะครับ ดูเพื่อนดูผักแน่นของ <laughs> นี่นี่นี่แน่นจนมองไม่เห็นน้ำเลยครับ แน่นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะเอาผักขึ้นด้วยแล้วจะได้กับข้าวกับข้าวติดมาด้วยไหมฮะพวกปลาพวกอะไรจะติดมาหรือเปล่านะน่าจะติดนะเพราะว่าผักหนาๆอย่างนี้ดูว่าช่วงนู้นก็เกลี้ยงมาหมดแล้วเนี่ยมาตันช่วงนี้แหละครับ น้ำมันไม่ไหลต้องเอาผักขึ้นก่อนนะฮะเดี๋ยวดูนี่จะมีของแถมให้หรือเปล่าฮะมีปลาป่ะพอได้ทำกับข้าวเย็นนู่นนู่นใช่เลยฮะดิ้นอยู่นู่นนู่นปลาขาวครับบางคนก็เรียกปลาขาวบางคนก็เรียกปลาตะเพียนเล็กนะนี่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 เพื่อนวันนี้ผมเอาเกลือมาด้วยนะเดี๋ยวทำใส่เกลือไว้เก็บไว้วันนี้ขึ้นมาหลายตัวนะครับติดมาหลายตัวพอได้กับข้าวเย็นครับนี่นี่ไม่ต้องไปซื้อนี่ได้แล้วฮะนี่เดี๋ยวเอาไปทอดกรอบกินกับข้าวเดี๋ยวให้แม่บ้านทำส้มตำให้นะฮะ เรื่องนะแรกๆผมก็ไม่รู้นะครับว่าเจ้าปลากดเนี่ยมันมีกี่แบบกี่ชนิดนะฮะ มันก็นี่อ่ะอันนี้ก็คือเพื่อนๆเขาเนี่ยบอกว่ามันคือปลากดคังนะครับผมก็ไม่รู้จักหรอกครับเนี่ย ปลากดคังหางจะแดงอย่างนี้ครับหรือบางคนเรียกปลากดแก้วใช่ไหมครับเนี่ยปลากดแก้วหรือปลากดคัง มันมีปลากดเหลืองอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ผมอะส่วนมากจะเจอแต่ปลากดเหลืองปลากดคังแบบเนี้ยตัวใหญ่แบบเนี้ย ผมก็ยังไม่เคยกินนะครับไม่เคยเจอสักทีเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โหเพิ่งมาเคยกินที่นี่นะครับเนี่ยเขาบอกว่าเนื้ออร่อยมากเลยครับผมก็ลองเอาไปกินแล้วเอาไปผัดชาหรือไปต้มยำนะครับเนื้อเขาแน่นจริงๆเลยครับเพื่อนๆตัวใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหบอกอร่อยมากอร่อยจริงๆครับ